สวัสดีครับ พากันตื่น ตื่นยังน้อครับ ตื่นรับ รับ บรรยากาศกับวันใหม่ กับวันใหม่ใหม่เด้อสะ เด้อครับ จักว่าสิได้อิหยังกินบุ ยังบ่ทันได้มีรายการเลย นี่ก็เพิ่งตื่นมาครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้าน อันนี้ก็ฟ้ามืดฟ้ามัวคักแน่แล้ว ฝนตกคือใดบุ ฟ้านี่ครึ้มปานว่า ครับ นี่ก็บ่มีอิหยังหลาย มาเว้ามาจาซื่อซื่อครับ มาบอกมากล่าวซื่อ นี่ก็ ก็สิไปเฮ็ดธุระก่อนเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ